ช่วง Kids Activity อ่าวันนี้นะครับพี่เบลเนี่ยจะพาพวกเราเนี่ยนะครับไปรู้จักกับ
ค่ะ
โรบอทเพลย์ ครับ พี่แจรู้จักไหม
อ่า โรบอทเพลย์
ไม่รู้จักใช่ไหม
หุ่นยนต์ต้องเกี่ยวกับหุ่นยนต์หรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน จะเป็นอย่างไรนะครับ ตามพี่เบลไปดูเลยกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องๆ และคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้พี่เบลอยู่ที่ โรบอทเพลย์ ค่ะ น้องๆ คงจะสงสัยแล้วล่ะสิคะว่าพี่เบลอะมาทำอะไรที่นี่ แล้ว โรบอทเพลย์ เนี่ยมันคืออะไร ถ้าน้องๆ อยากรู้แล้วก็ตามพี่เบลเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
โรบอทเพลย์ของเราเป็นสถาบันสอนหุ่นยนต์แห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ก็คือ เหตุผลที่ชื่อโรบอทเพลย์เพราะว่าที่นี่เราจะเน้นเรียนไปด้วยเล่นไปด้วยดังนั้น ก็จะสนุกต่อการเรียนครับอ่า
อืม
อ่าโดยทั่วไปนะครับ เราจะสอนลักษณะตามคอร์สซึ่งเด็กที่เข้ามาเรียนคือจะเน้นมาต่อหุ่นยนต์มองแบบแล้วก็เขียนโปรแกรม แต่ที่เราต่างจากจุดอื่นคือที่นี่คือเราจะเน้นการแข่งขันด้วย เพราะอย่างตัวครูเองหรือโค้ชเองเนี่ยก็คือเป็นนักกีฬามาก่อน
อืม
ที่นี่เราจะมองเหมือนนักกีฬาเป็นการฝึกซ้อมครับอย่างเด็กๆมาก็เลยได้ส่วนของการแข่งขันดังนั้น เมื่อมีการแข่งขันน้องจะได้ส่วนของโปรแกรมที่ขั้นสูงมากขึ้น ดังนั้นน้องสามารถต่อยอดพัฒนาไปเรื่อยๆได้อีก
อืมงั้น
ก็อย่างการแข่งขันครับสองปีที่ผ่านมารางวัลที่ได้ก็คือ อย่างที่โดดเด่นก็คือจะเป็นรางวัลชิงถ้วยประเทศ หรือการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย ก็คือเราก็ได้ตัวแทนประเทศไทยมา ก็จะมีน้องๆที่เป็นตัวแทนประเทศไทยของศูนย์ที่นี่ครับ ได้รางวัล อย่างในประเทศไทยเราได้รางวัลสูงสุดแล้วสำหรับของตัวแทนประเทศไทยเพราะเราติดมีน้องคนนึงติดอันดับที่สิบสองของโลก และอย่างภายในประเทศก็คือเราได้ที่หนึ่งของประเทศไทยสองปีซ้อนปี สองพันสิบสาม กับ สองพันสิบสี่ จะเป็นชิงถ้วยประเทศ ซึ่งสำหรับประเทศไทยแล้วถือว่าใหญ่มากครับ การสอนที่นี่เราจะเหมือนว่าเด็กเข้ามาเราพยายามจะให้โจทย์เด็กให้เด็กได้ฝึกคิด เราจะเน้นเด็กทำด้วยตัวเองมากกว่าเราช่วยทำ ก็คือเราให้โจทย์ไปเด็กคิดไม่ได้เราถึงจะคอยแนะนำว่าเราจะ แก้ไขปัญหายังไงใบ้เด็กยังไงให้เด็กเกิดการคิดครับดังนั้นเด็กจะลงมือเองมากกว่า
อืมจะเน้นที่เด็กปฏิบัติมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะน้องจะเห็นผลลัพธ์มากกว่า
อ๋อ
ครับอย่างน้องเล็กๆเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยจะมีสมาธิเท่าไหร่นะพอน้องมาต่อเนี่ยน้องรู้สึกว่าสนุกน้องก็จะมีสมาธิในการต่อมากขึ้นเพราะน้องต้องการจะเห็นผลลัพธ์ของหุ่นว่ามันทำงานยังไงเมื่อได้หุ่นเสร็จแล้วเนี่ย น้องก็ต้อง ถ้าต่อเป็นหุ่นเขาเรียกว่าโมเดล มันก็จะไม่ทำงานดังนั้นน้องก็ต้องพยายามเขียนโปรแกรมดังนั้นพอน้องเขียนโปรแกรมน้องจะได้ทักษะในการของการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ไปอีกเพื่อจะให้หุ่นมันทำงานได้ก็จะได้เล่นได้ แล้วก็น้องจะได้ส่วนของคณิตศาสตร์ฟิสิกส์ซึ่งจะเป็นคณิตศาสตร์เพราะการเขียนโปรแกรมต้องใช้ตัวเลขอย่างเงี้ยครับก็จะมีคณิตศาสตร์สอดแทรกเข้าไปมีฟิสิกส์เล็กๆน้อยๆเข้าไปเหมือนว่าน้องจะได้เกี่ยวพวกการคำนวณเกี่ยวฟิสิกส์พวกนี้เข้าไปในตัวเล็กๆน้อยๆเองอัตโนมัติครับ คนส่วนใหญ่ชอบมองว่า robot เป็นเรื่องยากก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าการเรียนหุ่นยนต์ไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่า เมื่อเด็กๆสามารถเรียนรู้ได้แน่นอนว่าคนทั่วไปก็สามารถเรียนรู้ได้หรือว่าวัยที่โตๆที่คิดว่ายากก็คือสามารถเรียนรู้ได้เพราะว่าที่นี่เด็กก็ยังสามารถทำได้ดังนั้นทุกคนก็ทำได้ครับ
หุ่นยนต์ไม่ได้มีเพียงแค่ในภาพยนตร์อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะเห็นหุ่นยนต์นะคะ ที่มีชีวิตและสามารถพูดคุยตอบโต้กับมนุษย์ก็เป็นได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ โรบอทเพย์ ค่ะ ในการเอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะคะ คราวหน้าพี่เบลเนี่ยจะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากนั้น อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณพี่เบลด้วยนะครับที่พาเราเนี่ยไปรู้จักกับ โรบอทเพลย์ อ่า
แหมเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะคะสำหรับน้องๆเนี่ยเพราะว่าสามารถฝึกทั้งสติปัญญาทักษะต่างๆแล้วก็ความสมาธิด้วย
ถูกต้องครับ
อืม
น้องๆที่อยากทำกิจกรรมแบบนี้นะครับทุกวันนี้เนี่ยก็มีโรงเรียนต่างๆนะครับเปิดสอนมากมายเลยทีเดียวนะครับก็อาจจะลองเข้าไปจับเข้าไปเล่นดูนะครับอาจจะเป็นแบบการต่อยอดให้น้องๆเนี่ยได้ค้นพบตัวเองว่าเราอาจจะชอบอะไรแบบนี้ก็ได้
อืม ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเหมือนเป็น <tsk> เขาเรียกว่าอะไรนะความสามารถพิเศษส่วนตัวด้วยนะคะเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจภาษาหรือว่าการต่ออะไรแบบนี้ได้ด้วย
ถูกต้องครับ
เอาละค่ะ